สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ผมจะมาให้ข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับการทำงานของสัญญาณเสียงนะฮะไม่ว่าจะเป็นชุดเล็กชุดใหญ่กลางแจ้งหรือว่าแอมป์บ้านนะครับหรือว่าเป็นแอมป์จิ๋วของตู้ลำโพงบลูทูธที่เรากำลัง modify กันอยู่นะฮะก็ล้วนแต่อาศัยระบบการต่อสายสัญญาณในแบบเดียวกัน หรือว่าหลักการเดียวกันนะครับที่ผมทำคลิปนี้ก็เพราะว่ามีคำถามจากเพื่อนทางบ้านนะฮะที่คอมเมนต์เข้ามานะครับตามเมนต์ด้านบนเลยนะฮะคือตัดสายแล้วมีแค่2เส้นไม่มีสาย ground ต้องทำยังไง ก่อนอื่นนะฮะจะต้องทำความเข้าใจพื้นฐานของสัญญาณดังนี้นะครับในส่วนของสัญญาณเสียงของ power amp ไม่ว่าจะเป็นโมโนหรือว่าสเตอริโอนะครับอย่างเช่นแอมป์ขับซับบอร์ดนี้นะครับ ZK3002 ในจุดต่อ Input เนี่ยจะมีสัญญาณ Input R นะครับและก็ ground ของสัญญาณ แล้วก็ Input L หรือว่าเสียงด้านซ้ายนะครับการต่อสายใช้งานเราก็ต้องต่อให้ครบ 3 เส้นนะครับสัญญาณและก็ ground นะครับถึงจะมีเสียงได้นะฮะหลังจากนั้นเราก็มาดูที่สายสัญญาณที่เรา modify นะครับเราต้องรู้ว่าตำแหน่งไหนคือ ground ตำแหน่งไหนคือสัญญาณนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะฮะอย่างแจ็คตัวนี้นะครับ ขาด้านนอกเนี่ยขอบนอกเนี่ยจะเป็น ground นะครับ แล้วก็ด้านในแกนเนี่ยก็จะเป็นสัญญาณนะครับ ซึ่งสายอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งที่เป็นทองแดงถักเนี่ย ที่ผมรวบมาเป็น ท่อหดสายสีดำเนี่ยก็คือ ground นะครับ เราก็ต่อไว้เป็นสาย ground ของสัญญาณนะครับ นี่นะฮะ ต่อไว้ไปต่อกับบอร์ดนะครับ สายที่เหลืออีก 2 เส้น สายสีแดงส่วนใหญ่จะแทนเป็นเสียงด้านขวานะครับ และก็สายสีเหลืองหรือว่าสีขาวเนี่ยส่วนใหญ่จะแทนเป็นเสียงด้านซ้าย ก็จะครบนะครับก็คือ ground ซ้ายขวานะครับ ถ้าเราตัดสายนะครับ ถ้าเกิดว่าเราตัดสายออกมาแบบนี้นะครับ แจ็ค RCA แบบนี้นะฮะ ตัดสายออกมา ก็จะเห็นว่าจะมี ชีนถักแบบนี้นะครับ ซึ่งข้างในนะครับก็จะเป็นแบบนี้ฮะก็จะมี2เส้นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสัญญาณเสียงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ground นะครับ เราก็นำมาแปลงให้เป็นแบบนี้ได้นะฮะนี่ก็จะเป็น3เส้นแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ เราก็สามารถที่จะต่อให้ครบนะครับ ทั้ง เสียงด้านขวาเสียงด้านซ้ายแล้วก็ ground ของวงจรนะครับ และก็มาต่อเข้าในจุดที่ผมเคยแนะนำว่าเราจะต่อในจุดไหนนะครับ ถ้าเราเตรียมสายสัญญาณครบนะครับ ground แล้วก็สัญญาณเสียงด้านขวาเสียงด้านซ้ายเราก็นำไปต่อกับบอร์ดได้เลยนะครับ เช่นในบอร์ดนี้นะฮะผมจะสาธิตการต่อสัญญาณ line out ซึ่งเป็นสัญญาณเสียงกลางแหลมนะครับ ออกไปใช้งานนะครับ ผมก็จะชี้จุดต่อก็คือสัญญาณเสียงด้านซ้าย สัญญาณเสียงด้านขวาแล้วก็ ground นะครับ เราก็นำสายที่ได้ 3 เส้นนะครับมาต่อเข้าได้เลยนะครับ ground ของสัญญาณส่วนใหญ่ก็จะต่อออกจาก capa polymer ขั้วลบนะครับขั้วลบของ capa จะเป็น ground นะครับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆนะฮะในการทำความเข้าใจพื้นฐานของสัญญาณเสียงนะครับเกี่ยวกับเราที่จะ modify แอมป์จิ๋วนะครับหวังว่าคลิปคงเป็นประโยชน์นะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ Channel JEK DIY เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ